切符をお取りください。
ไม่ก็ไปไงก็ งานบิน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ครั้งแรก ของเราที่มาสนามบินดอนเมืองกำลังจะไปเช็คอินแล้วค่ะ เราบิน 11 โมง 11:45 เรากำลังจะไปเช็คอินแล้วเคาน์เตอร์เช็คอินเปิดแล้วนะคะ นี่เราดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยไม่เคยมาเลยนะครั้งแรก ที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วตอนนี้เรากำลัง นี่เพราะเราอะไรช่อง Memory Story Memory Story มีคอนเทนต์ให้คนรับชมแล้ว เราประเด็นคือเราจองตั๋วรถไฟแล้ว แต่ว่าหิมะพายุหิมะถล่มเราจะไปยังไง <laughs> ทุกคนต้องติดตามเห็นไหมล่ะ หิมะเดีย เมื่อคุณขี้เกียจที่จะเดินแล้ว นะคะ ได้ยินไหมไม่รู้ เข้ามาได้แล้วเหลือไปรับกระเป๋าค่ะ เมื่อกี้คุณสุภชัยน่าจะตื่นเต้น <laughs> ได้สแกนนิ้วใหม่
เขาเอาบัตรออกมาให้ก่อนเงินนะ เฮ้ย กันลืม
เดี๋ยวนะเก็บข้างนอก
เราเพิ่งออกมาจากตม.นะครับเรากำลังจะออกจากสนามบิน เมื่อกี้เรากดเงินสดไปมากด
ขึ้นไปชั้นสอง
เงินเยนมาเรากำลังจะไปขึ้นรถไฟเพื่อจะเข้าไปในเมืองนะไป
อุ้ยอากาศอย่างหนาวอ่ะ อ้าว อุ้ยทำไมมัวจังอ่ะอุ้ยเหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยอ่ะ
อยู่พูดเบิก
โอ้โหระเบิดมาก แต่เขาว่าหิมะตกนะข้างนอกอ่ะ โอ้ย นี่นะคะเรากำลังจะไปแลกตั๋ว JR นะคะ หาสัญลักษณ์ JR นี่เห็นไหม เรลเวย์แล้วก็เดินไปเลย JR จะอยู่ฝั่งซ้ายเป็นฝั่งนี้เป็นนันไกลเข้าเมืองนะคะ
ตอนนี้เรากำลังซื้อตั๋วรถไฟนะ
ซื้อตั๋วอีโคค่ะ ได้แล้วอีโคกะ อันนี้ นี่เราจะไปขบวนนี้
นันไกล
ใช่
เราจะไปลง สถานีไหน
ชินอิมามิยะ
ฮะ
ชินอิมามิยะ
ถูกใช่ไหมถูกใช่ไหม
อ๋อ ฮะถูกไปนัมบะ หนาวเวอร์ นี่เราขึ้นมาบนรถไฟแหละ อันนั้นเป็นแบบต้องจองที่นั่ง แต่ของเราอ่ะไม่ต้องจองที่นั่ง อุ้ยหนาวมากหนาวปะ
นะครับ
หนาวแบบมือแข็งอะ เดี๋ยวยังไงทุกคนรอติดตามนะคะ
เดี๋ยวขอตัวจัดแจงสัมภาระ
เป็นไงคะเขาจะช็อกญี่ปุ่น บอกอุ่นกำแพงอุ่น อุ่นมาก คือทุกที่อุ่นหมดอยู่ห้างอยู่ห้องน้ำอยู่ทุกที่อุ่นหมดยกเว้นอยู่ข้างนอก แล้วสิ่งแรกที่เราควรจะทำนะคะ ก็คือไปเช็คอินโรงแรม ซึ่งเราเช็คอินมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราเช็คอินแล้วได้รหัสแล้วรู้ห้องแล้วว่าเราอยู่ห้องไหน แล้วก็พอไปถึงปุ๊บเราก็จะเอากระเป๋าไปเก็บแล้วเราก็ค่อยไปซื้ออุปกรณ์กันหนาวนะ เพราะว่า ตายไม่งั้นตายหนาวชิบหาย
เอาเวลาปรับตัว1 ชั่วโมง
ใช่เช็คก่อนว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าได้ยินไหมนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ไมค์4 องศา 4 องศาช่ำๆลมแรงไง มันลมแรงไง มันก็เลยหนาวเห็นปะ โหมันเนี่ยมันบอกว่า อากาศ4 องศาก็จริงแต่อุณหภูมิอะเราจะรู้สึกเท่ากับ-3
แค่นี้แหละลูกสาว
โอเค โอเค เดี๋ยวยังไงเราถ่ายให้ดู รถไฟออก สองทุ่ม 5 นาทีนะคะ ตอนนี้ สองทุ่ม 1 นาทีอีก4 นาที อีก1 นาที อีก1 นาที อีก1 นาทีนะคะ รถไฟจะออก
您和他人的安全。
รถไฟออกแล้ว
如您携带了大件行李，请注意避免给周围其他乘客带来不便。
เดี๋ยวยังไงอัปเดตอีกทีนึงนะคะ
승객 여 러 분, 여행 가방
We will be stopping at Namba, our final stop.
ออกห้องไหน
เราจะลดห้องนี้ มันลบ อันนี้ถึงชินิมามิยะแล้วนะคะกำลังออกจากสถานี อากาศหนาวมาก เราจะออกนะคะ exit ต่อไป โอ้หนาว นี่ เรากำลัง จะออกไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะอากาศหนาวไหม มือแดงหมดแล้วอะ โอเคเราจะออกไปแล้ว นี่นะคะเรากำลังจะออกไปแล้ว
となりますので、ご遠慮ください。
อ้าวหนาว เรากำลังจะเดินไปที่พักนะคะตอนนี้ นี่ก็คือเราออกจากสถานีฝั่งเวสเกตมาแล้วเนาะเราก็มาข้ามตรงนี้ค่ะทางข้าม นี่ตรงนี้เลย ไม่หนาวจริงนะคุณนะ เรารอข้ามโรงแรมเราอยู่นู่นจะถึงแล้ว คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมจะเป็นต้องใช้ถุงมือ ทำไมต้องใช้ถุงมือแล้วก็ทำไมต้องมีผ้าพันคอทำไมต้องใส่เสื้อขนเป็ดเพราะว่ามันหนาวมาก โอเค ข้ามมานะคะ
รีบมัน
หนาว อากาศมันแห้งอะมันหนาวไหมเริ่มเข้าใจยังว่าหนาวญี่ปุ่นเป็นแบบไหน
ไม่
หนาว ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนดีนะเราจองโรงแรมไม่ไกล ไม่งั้นนะ ตุ๊บ โอเคนี่ถึงโรงแรมแล้ว นี่นะคะโรงแรม นี่โรงแรมเราเขาจะปิด4 ทุ่มแต่เรามาถึงเร็วไง
2 โมง 2
อากาศหนาวมากนี่เด็กแว้นโอซาก้า รอลิฟต์ นี่กำลังขึ้นไปนะคะ เราอยู่ชั้น8 809
ออกก่อนออกก่อน
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วห้องพักเรา นี่เป็นยังไง โอเคนะ ราคา 480 โอ้โห อุ่นเลย เป็นไงบ้างคะ
เอาเรื่องครับ ญี่ปุ่นแรกแล้วนี่
วิวห้องสไตล์ญี่ปุ่น อันนี้ถือว่าห้องกว้างนะคะ ปกติห้องแคบกว่านี้ โอเค เดี๋ยวยังไงเราเปลี่ยนชุดเตรียมตัวก่อนนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้เราเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไป เดินเล่นกันแถวนี้หาของกิน อันนี้เป็นร้าน อิซากายะนะคะ เป็นร้านปิ้งย่างแบบเวลาหลังเลิกงานเขามากินอะไรเงี้ย โอ๊ยทำไมมันเป็นวงกลมจังอะ เป็นเลนส์วายมากเลยอะ นี่เรากำลังจะเดินไปหาของกินแถวๆนี้ อากาศแบบ ฉ่ำ ดูดิ หนาวสุดๆ นี่นะคะ นี่แหละที่ญี่ปุ่น
เหรอ ตรงนั้นคือห้างเหรอ
ไหน
นั่น
ใช่ดองกี้
ไปไหม
ไปแต่เราต้องรอข้ามไง ต้องรีบก็ได้
นี่กันนี่ร้านอะไร
เป็นร้านปาจิงโกะ นะคะ อย่างข้ามประเทศ
ก็สว่างสว่างนะ
ดูดิคนเขาแต่งตัวสีดำหมดแล้วจะซื้อเสื้อสีเหลืองมาใส่ นี่ไงดองกี้ ดองกี้เราต้องมาซื้อของอยู่ดองกี้นี่แหละ เดี๋ยว search หาร้านราเมงก่อน เราอยากเห็นกำลังรอข้ามนะคะ ลมมาสิ หนาวสุดๆ เหมือนกับร้านแถวๆนี้นะ นี่ร้านราเมง
กินร้านอย่างนี้ไหม
ใช่จะกินร้านนี้แหละ
ตัวนี้น่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ห้างใหญ่ตาดองกี้ มารุหันหรือเปล่าอ่านว่ายังไงก็ไม่รู้
ขอมา
กดสี่เหลี่ยม
นี่นะคะเป็นเซตข้าวแล้วก็ราเมง นี่นะคะของคุณสุภชัย โอ้
กินราเมง
ฮะ บ้านหนูกับ
นัว
เออนัวเหรอ ตัดเลย
อันนี้มันขึ้นอย่างนี้
เข้ามาเลย เป็นไงแกงหอนๆ ของแซ่บปะ
เป็นมาละ
แซ่บปะ ต้องเขามันจะออกงอกก่อนเหรอ
เราเขาไม่พูดสูตรหรือเปล่า
มันเป็นน้ำซุปข้าวโพดอย่างเงี้ยทุกคน คุณคิดว่าอร่อยไหมคะ อร่อยไหม
มาละหอมอ่ะ มาละ
แซ่บเหรอ
กินมันกินแบบ ก็ไม่อิ่ม ต้องมีบางเลยอะครั้งแรก ก็จะใส่ผงชูรสบ่วะ
เรากำลังข้ามไปดองกี้นะคะ นี่ดองกี้ฝั่งตรงข้าม โอ้ว่าข้างนอกเราฉ่ำฉ่ำมาก อากาศฉ่ำมาก เหมือนสุดๆเราจะไป สู้ชีวิตที่ดองกี้เราพยายามจะไปหาอะไรที่อุ่นๆ ดองกี้โฮเทล มาเต็มพื้นเลยนะ
のため少々停車いたします。後ろ行きの車両から前行きの車両へのお乗り換えはもういりませんので、お願いをいたします。このこの電車は終点、久留米行きです。終点、久留米、各駅に停まります。次は北小町、北小町。
恐れ入ります。車のお旗まで慎重にお入りください。